คลอดแล้วอนันดาเผยภาพลูกชายผิวขาวอมชมพูคุณพ่อป้ายแดงละมุนมาก ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อป้ายแดงอย่างเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มอนันดา เอเวอร์ริ่งแฮมที่ล่าสุดภรรยาสุดที่รัก ณิชา ธนาลงกรณ์ได้คลอดลูกชายคนแรกออกมาลืมตาดูโลกกว้างเป็นที่เรียบร้อย โดยอนันดานั้นได้เผยโมเมนต์ของการได้อุ้มลูกเป็นครั้งแรกด้วยสายตาแห่งความรัก เต็มไปด้วยหัวใจและความละมุนที่ส่งออกมาอย่างทะนุถนอมสุดๆ พร้อมเขียนแคปชั่นบรรยายความรู้สึกให้ลูกชายได้รับรู้เป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้นะ ลูกชายของเรา อยากให้ลูกรู้ไว้ และขอสัญญากับลูกตรงนี้เลยว่า พ่อแม่จะดูแลด้วยทุกสิ่งที่มี จะโอบกอดลูกในวันที่ลูกร้องไห้ และจะเป็นคนที่เชียร์ดังที่สุดในวันที่ลูกก้าวเดินเป็นก้าวแรก พ่อแม่จะอ่านนิทานให้ฟัง สร้างปราสาทจากผ้าห่มและบ้านต้นไม้ด้วยกัน จะอยู่เคียงข้างทั้งในช่วงเวลาขำๆ และช่วงเวลาจริงจัง คอยรับฟังแนะนำและอยู่ตรงนี้เพื่อเสมอ ยินดีต้อนรับสู่โลกนะ เจ้าหนูน้อยแสนหวานของเรา พ่อแม่แทบรอไม่ไหวที่จะได้เรียนรู้ว่าลูกเป็นใคร และจะรักลูกเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ด้วยหัวใจทั้งหมดของเรา ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป รักเสมอพ่อกับแม่ ร่วมแสดงความยินดีกับอนันดาและณิชา และต้อนรับสมาชิกหนูน้อยสู่โลกกว้างใบนี้ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ